เทียบกันหมัดต่อหมัดนะครับกับ HOPESTAR เอ หกสิบห้า และ เอ แปดสิบ ตัวนี้นะครับ พี่ๆถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า เอ หกสิบห้า กับ เอ แปดสิบ ตัวไหนเสียงดีกว่ากันเดี๋ยววันนี้ช่างมาเทียบให้ฟัง อันนี้ขอเป็นถ่ายจากมือถือแบบเพียวๆเลยนะครับ ไม่ได้ต่อไมค์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น และพี่ๆจะได้ตัดสินใจได้ว่า เอ หกสิบห้า กับ เอ แปดสิบ น่ะเสียงไหนดีกว่ากัน ตัวนี้นะครับพี่ช้างจับอยู่นี่เป็นตัว เอ หกสิบห้า นะครับ พี่จะเห็นถึงขนาดที่มันแตกต่างกันมากๆนะ เอ แปดสิบ จะเล็กกว่านะครับ แต่ว่า เอ หกสิบห้า นะที่เขาแจ้งมาคือ สามร้อย วัตต์นะครับ เอ แปดสิบ เป็น สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ช้างจับมาทั้ง สอง ตัวแล้วครับ เสียงไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่ แต่นะข้อแตกต่างของ สอง ตัวนี้เลยที่สำคัญสำคัญเลยคือตัว เอ หกสิบห้า พี่ๆปรับเบสได้ สาม ระดับครับ มันจะมีปุ่มปรับเบสให้พี่ๆสามระดับแบบนี้ นะ ส่วน เอ แปดสิบ น่ะพี่ๆจะได้แค่เบสปุ่มเบสปุ่มเดียว นะ แล้วก็ข้อที่ดีกว่าของ เอ แปดสิบ ตัวนี้นะครับ คือเวลาไมค์อะครับพี่ๆสามารถปรับ Echo ไมค์ได้ ซึ่งตัว เอ หกสิบห้า เขาไม่ได้มีให้ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทียบเสียงกันดีกว่า ฉันขอเปิดเพลงแบบเพลงเดียวกัน แล้วก็เปิดสลับตัวกันให้เห็นๆเลยนะครับ ว่าเสียงไหนดังกว่ากันครับ ไปครับ เอา เอ หกสิบห้า ก่อนนะครับ ไปเราไปต่อกันที่ เอ แปดสิบ ครับ ฉันขอสลับเครื่องก่อนนะ จะได้ใช้ เครื่องเปิดเพลงเครื่องเดียวกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย อ่ะ อันนี้เป็นอของ เอ แปดสิบ นะครับ เราไปต่อกันนะ
Another mother's breaking heart is taking over. When the violence goes in silence, we must.
เอาเป็นว่าช้างเองนะ อยากแนะนำพี่ๆนะครับ เสียงไม่ได้แตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เสียงใกล้เคียงกันมากก็แบบที่ช้างบอกนะ ตัวนี้ปรับ Echo ไมค์ไม่ได้นะครับ แต่ปรับเบสได้สามระดับ กับตัวนี้ปรับเบสได้แค่ปุ่มเดียวนะครับ แต่ปรับ Echo ไมค์ได้ แล้วก็ขนาดแตกต่างกัน อันเนี้ยตามพี่ๆเลือกใช้แล้วครับ อันนี้ลองแบบตามทัศนะความคิดของช้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเอาเทียบให้แล้วนะครับ มาต่อหมัดนะครับ เอ หกสิบห้า กับ เอ แปดสิบ จาก HOPESTAR ที HVGROUP ครับ